สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ รูเบน อมรินครับได้ออกมาเตือนทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แหมแล้วรอบนี้นี่น่าจะเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้วด้วย โดยมีการระบุนะครับว่าถ้าหากเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแล้วก็เขาจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองครับให้อยู่ในมาตรฐานตามที่ทางด้านรูเบน อมรินนี่คาดหวังเอาไว้ มาคัส แรชฟอร์ดดีโดน drop จากทีม 3 เกมหลังสุดนะครับ เกมที่พบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทางด้านฮอสเปอร์แล้วก็ทางด้านบอร์นมัธครับ ก็มีข่าวเรียบร้อยนะครับ เรื่องของการย้ายทีม ก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งก็ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่รูเบน อมรินก็ออกบอกแล้วครับว่าสาเหตุที่เขา drop ทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ครับ ที่ว่าเขาต้องการอยากจะย้ายออกจากทีม แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขานั่นเองนะครับในการฝึกซ้อมที่มันต่ำลงต่ำกว่ามาตรฐานครับ ถ้าผมมีความรู้สึกว่ามันใช่นะมันถึงเวลาที่ใช่ ผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แต่จนถึงตอนนี้ผมก็ยังคงคิดว่าผมจะต้องหาอะไรที่มันดีที่สุดให้กับทีมซะก่อน ก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้าน ESPN นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงสถานการณ์ของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด ผมได้มีการพูดคุยกับเขาทุกๆวัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบทสัมภาษณ์หรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่น มันคือการตัดสินใจของผม เขาต้องการที่อยากจะลงเล่น เขากำลังพยายามอยู่ ผมก็กำลังพยายามทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วย ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าอ้าวแล้วทำยังไงมาคัส แรชฟอร์ดดี จึงจะสามารถกลับมาเป็นนักเตะที่ถูกเลือกได้อีกครั้งหนึ่ง เขาจะต้องเป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่เขาสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับก็ be the best that he can be ครับ ถ้าหากคุณเป็นนักเตะที่มีทักษะมีความสามารถนะครับ ฟอร์มการเล่นดีนะครับ มีความรับผิดชอบสูง จะต้องพยายามที่จะผลักดันตัวเองไปข้างหน้าให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจากนักเตะทุกๆคนในทีม ไม่ใช่เฉพาะกับทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจะต้องพยายามผลักดันให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ คือถ้าผลักดันตัวเองได้แน่นอนครับ มันก็ส่งผลต่อคุณภาพของทีม ก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วแมนยูนี่มันเป็นความผิดของรูเบน อมารินหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับรูเบน อมารินนี่อาจจะมีส่วนผิดแค่ 10-20% ครับ แต่หลักๆแล้วนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่จะต้องรับผิดชอบเต็มๆครับ ไม่ใช่เอาแต่ออกมาบอกนะครับออกมาพูดว่าเราพยายามทำดีที่สุดแล้วเราจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นในเกมถัดไปครับ เราห้ามมองถึงความพ่ายแพ้เราต้องมองไปข้างหน้า โอ้ยคำพูดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยฟังมาเป็น 10 ปีแล้วครับ ต่อให้ผู้จัดการทีมเก่งขนาดไหนก็ตามนะครับ ถ้ามาคุมนักเตะแมนยูแล้วก็ทัศนคตินักเตะแมนยูไม่มีการเปลี่ยนแปลง รับประกันได้เลยนะครับว่ายังไงก็ไม่มีทางครับที่ทำให้แมนยูนี่กลับมาประสบความสำเร็จได้ ต่อให้เอาซีดานมาก็ตามเหอะครับแมนยูชุดนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับถ้าหากตัวนักเตะเนี่ยไม่ยอมพัฒนามากกว่านี้ แล้ววิธีการที่ง่ายที่สุดล่ะทำยังไงครับไม่ยากเลยครับก็โละทั้งทีมเลยแล้วกันนะครับแล้วก็สร้างทีมใหม่หมดเลยครับ ถามว่าแรงไหมแหมมันก็จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือยังไงมันต้องใช้ยาแรงแล้วนะครับไม่ใช่แบบมาอ้อมๆแอมแอมมาแบบเกรงใจคนนั้นเกรงใจคนนี้มันไม่ใช่แล้วครับ นะฮะที่รูเบน อมรินนะครับก็ได้ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเขาจะได้นักเตะที่ดีที่สุดแล้วนะครับ11ตัวจริงที่ดีที่สุดครับ โอ้ยในที่สุดครับแต่เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดข่าวก่อนแล้วกันนะครับ รูเบน อมรินนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขานี่รู้แล้วนะครับนักเตะชุดที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูนี่จะลงสนามพบกับทางด้านวูฟแฮมตันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ท้าทายนะครับเพราะว่าแมนยูนี่แพ้มาติดกัน2นัดเข้าไปแล้วนะครับแพ้ให้กับทางด้าน ฮอสเปอร์ไป4-3นะครับแล้วก็มาแพ้บอร์นมัธแบบโอ้โหเละเทะครับ3-0อยู่อันดับที่13นะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นอันดับที่แย่มากๆครับ รูเบน อมรินนี่นับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็มีการสลับสับเปลี่ยน rotation นักเตะเยอะแยะไปหมดครับ โดยเขามีการระบุนะครับว่ามันเป็นความจำเป็นครับนักเตะแต่ละคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากันกับระบบของเขาซึ่งจะทำให้เขาเข้าใจว่านักเตะคนไหนเหมาะกับระบบของเขาได้ดีที่สุด ก่อนเกมที่แมนยูจะลงสนามพบกับทางด้านวูฟนะครับรูเบน อมรินถูกถามถึงเหตุผลที่ยังคง rotation อยู่เขาตอบว่าไม่เห็นความจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องหมุนเวียนนักเตะอีกต่อไปครับแต่ปัญหาหลักในตอนนี้ก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะมากกว่าครับ เขารู้แล้วนะครับว่านักเตะ11ตัวจริงของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ทุกเกมนะครับเนื่องจากจะต้อง มองเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บเป็นหลัก ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการ rotation นักเตะอีกต่อไปแล้วนะครับการเตรียมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าปัญหาคือนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บซะมากกว่าครับ เดลิทมีอาการป่วยก่อนหน้านี้นะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็ได้มีโอกาสลงเล่นแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้แบบติดๆกันทุกๆเกมครับ อย่างนั้นคอบบี้ไมนูก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะครับหรืออย่างเมสันเมาส์เนี่ยเห็นไหมนี่ก็เจ็บยาวไปอีกแล้วนะครับ นี่ตอนแรกบอกว่าน่าจะกลับมาได้เดือนมกรานะครับแต่ว่าบางสำนักนี่เขาบอกว่านู่นนะครับอาจจะถึงเดือนมีนาคมด้วยซ้ำไปครับโหเป็นนักเตะที่ ซื้อมาแล้วแมนยูนี่ย่อยยับจริงๆครับซื้อมาแล้วก็เจ็บตลอดเลยครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ฝั่งของรูเบน อมรินนี่เขาออกมาระบุนะครับว่าเริ่มเห็นแล้วนะครับว่านักเตะ11ตัวจริงของเขาเนี่ยคือใครเพียงแต่ว่าอยากจะให้นักเตะเหล่านั้นเนี่ยมันหายจากอาการบาดเจ็บซะก่อนครับฟิตสมบูรณ์ซะก่อนครับแล้วคุณก็จะเห็นเองนะครับว่านักเตะที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นเช่นไรครับ ในขณะที่นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการอยากจะได้ครับเป้าหมายหลักเลย แล้วล่าสุดนี้จากทางด้านรูดี้กาเนติโอ้คนนี้นี่นักข่าวชื่อดังสายอิตาเลียนนะครับค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับออกมาระบุนะครับว่ารูเบน อโมรินโอเคแล้วนะครับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปดึงทางด้านกูเตเรสนะครับมิเกลกูเตเรสเนี่ยมาจากทางด้านกิโรนาครับ นักเตะวัย 23 ปีนี้ก็น่าที่จะเหมาะนะครับกับระบบการเล่นของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนี้นี่เคยลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านกิโรนาเมื่อ 2 ปีที่แล้วแหมแล้วก็เรียกว่าสร้างชื่อกระฉ่อนเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ค่าฉีกสัญญาของนักเตะคนนี้นี่อยู่ที่ 35 ล้านยูโรแม่ก็อาจจะแพงกว่านักเตะที่แมนยูอยากจะได้อย่างทางด้านอัลวาโร เฟอร์นันเดสอยู่หน่อยนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บอกนะครับว่านักเตะนี่คือเรียกว่ามีประสบการณ์ครับฝั่งของทางด้านกิโรน่ากำลังรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับถ้า 35 ล้านยูโรโอเคทันทีครับพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยทางด้านมิเกล กูเตเรสครับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้เลย ทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับสื่อของแมนยูนี่ก็ได้มีการจัด นักเตะในฝันครับของทางด้านรูเบน อมารินนะครับนี่คือทีมในฝันของเขาเลยแหละนะครับดูที่ว่าจะสามารถ ดึงเข้าสู่ทีมได้หรือเปล่านะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นทางด้านอังเดรโอนาน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับในขณะที่กองหลัง 3 คนครับมัสรีครับเลนี่โยโรแล้วก็แฮร์รี่แม็กควาย เหลือเชื่อตรงแฮร์รี่แม็กควายนี่แหละครับไม่มีเดอลิทนะแต่มีแม็กควายไม่มีมาร์ติเนสมีแม็กควายโอ้ อะไรกันเนี่ยอ่ะโอเคด้านซ้ายนะครับเป็นทางด้านโรบินสันนักเตะที่ มีข่าวกับแมนยูเหมือนกันนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายส่วนด้านขวาครับเป็นทางด้านเกวนด้าครับนี่ก็เป็นนักเตะจากทีมเก่าของรูเบน อามารินครับ ในขณะที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับเป็นอูกาเต้กับคอบบี้ไมนูก็น่าจะเป็นคู่มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนแนวรุกครับดันอามัดเดียโลนี่ขึ้นมานะครับยืนด้านขวาแล้วก็ให้ทางด้านบรูโน่นี่ไปยืนฝั่งซ้ายและกองหน้าตัวเป้าครับเป็นทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับ แม้แต่ว่าในเคสของทางด้านยูเกเรสนี่ตรงนี้เราอาจจะเห็นเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ได้นะครับข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮนช่วงนี้นี่เยอะมากๆนะครับถึงขนาดมีการหลุดนะครับว่าแมนยูนี่ได้มีการเสนอเรื่องของสัญญาให้กับฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนพิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ว่าข่าวยังไม่มีการ confirm นะครับเดี๋ยวรอให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถึงจะค่อยนำมาเสนอทีนึงแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยจะติดต่อไปที่ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เคสของทางด้านยูเกเรสนี่ดู แผ่วๆลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคเนี่ยนี่คือ 11 ตัวจริงในฝันนะครับที่ทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เนี่ยเขาคาดการณ์นะครับว่านี่น่าจะเป็นนักเตะที่ทางด้านรูเบน อามารินเนี่ยเป็นทีมที่รูเบน อามารินต้องการอยากจะได้มากที่สุดครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ